ผมเชื่อว่าทุกๆคนอยากเดินทางไปเที่ยวครับ และหลายๆครั้งผมเชื่อว่าหลายๆคนคิดไม่ออก เอ๊ะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี แน่นอนครับ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีการท่องเที่ยวมากเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่ประเด็นคือมีหลายจังหวัดที่เราก็นึกไม่ถึงว่า เฮ้ย จังหวัดเหล่านี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ แล้ววันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ผมรู้สึกว่าที่ที่เรากำลังจะไปเป็นจังหวัดที่คนส่วนใหญ่ชอบขับรถผ่านครับ แหมฟังดูน่าน้อยใจนะ แน่นอนครับ ด้วยไอเดียนี้นี่เองทำให้เราอยากจะไปจังหวัดที่ที่คนคิดว่าเป็นจังหวัดสำหรับการเดินทางผ่านนั้น มีความน่าสนใจประการใด อยากรู้ใช่ไหม ไปกับเราครับวันนี้ นอกแผนที่ เขาบอกชุมพรเป็นจังหวัดที่ไม่ใหญ่ มันเป็นช่วงคอคอดกะใช่ไหม
อ่ามันเป็นแคบแต่ยาวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเป็นเมืองเหมือนกับเมืองผ่าน ปอก็อยากไปไหว้กรมหลวงชุมพรด้วย
เออเออโอเคครับ เราสักการะบูชาท่าน
แล้วปอก็อยากไปเกาะด้วย แล้วปอก็อยากเล่นน้ำทะเลด้วย แล้วปอก็อยากอยู่กับที่รักด้วย
<laughs> ครับ ผมก็อยากอยู่ที่รักของผมเหมือนทุกคนนั่นแหละครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเราจะไปไหนมาไหนแล้วก็ได้พบกับผู้ใหญ่ แน่นอนครับ ผมก็เลยมากราบสักการะศาลเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่หาดทรายรีแห่งนี้ต้องถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่หลายๆคนมักจะมากันนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่า ถ้าท่านจะมากราบ ผมก็ขอแนะนำว่าที่นี่แหละครับเหมาะที่สุดแล้ว หาดทรายรีที่นี่ เพื่อให้รู้จักความเป็นมาของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับไม่ไกลกันนักจะมีศาลเก่าดั้งเดิมตั้งอยู่ และไม่ใช่แค่การผ่านไปผ่านมาเหมือนทุกครั้งเราจึงอยากพาทุกคนมากราบสักการะพร้อมเรียนรู้ถึงความเป็นมาของศาลแห่งนี้ให้มากยิ่งขึ้นครับ เรือมันเรือรบเหรอ
ใช่ครับเขาบอกว่าเรือจริงนะ
เรือจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ใช่แบบร้องขึ้นมาเหมือนตรง
อืม เรือหลวงพระร่วง เรือนี้เลยครับ สถานที่สิ้นพระชน มูลนิธิกรมหลวงชุมพรหาดทรายรี เขาเขียนไว้ว่าที่ตรงนี้มีเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผูกพันระหว่างกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์กับจังหวัดชุมพรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กรมหลวงชุมพรท่านได้เสด็จมาประทับที่หาดทรายรีเพื่อเตรียมความพร้อมออกเรือฝึกภาคต่างประเทศครั้งแรกของนักเรียนนายเรือ โดยเรือมกุฎราชกุมารหลังจากการฝึกอีกหลายครั้งกรมหลวงชุมพรได้เสด็จมาประทับที่หาดทรายรีอีกหลายครั้งทรงจับจองที่ดินปรับปรุงพื้นที่ทางการเกษตรและได้สร้างตำหนักชั่วคราวเรือนไม้ชั้นเดียวไว้เป็นที่ประทับ กระทั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ได้เสด็จมาประทับรักษาพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายที่หาดทรายรีแห่งนี้ และสิ้นพระชนม์วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ณ ตำหนักชั่วคราวหาดทรายรีแห่งนี้ อ๋อสำคัญคือตรงนี้ครับ ต้นหูกวางแห่งนี้ ได้อัญเชิญพระศพมาพักไว้ได้ตรงนี้ครับ จึงอัญเชิญพระศพขึ้นเรือหลวงเจนทะเลแล้วถ่ายพระศพสู่เรือรบหลวงพระร่วงเดินทางเข้ากรุงเทพนั้นเวลาเราเห็นมาสักการะบูชาเราจึงเห็นว่าข้างบนนะเขาจำลองเป็นรูปเรือแล้วเขียนว่าเรือหลวงพระร่วงนั่นคือเรือที่ลำเลียงพระศพ กลับเข้ากรุงเทพครับนั้นเวลาเราเห็นตรงนั้นนะขาวๆข้างบนนั่นครับตรงนี้คือตำนานเขาพักอัญเชิญพระศพท่านไว้ตรงต้นหูกวางนี้ครับจึงเป็นที่มาถึงได้สร้างอนุสาวรีย์ท่านไว้ที่นี่ครับ ใช่แล้วครับ ตรงจุดนี้คือตรงจุดที่พระองค์ท่าน สิ้นพระชนชีพที่นี่นะครับ ดังนั้น อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบแต่แรก ถ้าใครจะมากราบสักการะดวงพระวิญญาณของท่าน ก็ที่นี่แหละครับ เอาละครับ สบายอกสบายใจ มีความสุขอิ่มใจแล้ว เราก็ออกเดินทัวร์กันครับว่าข้างๆ มีอะไรให้เรา ได้ชมวิวทิวทัศน์ ให้ชื่นใจได้มากกว่าเดิมบ้าง ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเรือรบหลวงชุมพรนะครับ ปัจจุบันนี้ก็สามารถขึ้นไปเดินเล่นได้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับ แต่ก็ขอให้แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยนะครับ ด้วยความเคารพกัน เป็นแบบอย่างที่ดีของคนไทยครับ
เรามาดูกัน อันนี้เขาบอกว่าเป็นเรือรบ ของจริง
ได้ครับ
รบหลวงของจริง มา เปล่าพี่จะยิงปืน หมุนได้ไหมหมุนได้ไหมหมุนไม่ได้ เอ้ย เอ้ยหมุนได้ ปัง อ๋อนี่คนนั่งตรงนี้ ว้ายกลัว พี่กลัวกลัวอะไรกลัวสียังไม่แห้งมันดูมันดูใหม่มากถ้างั้นขออนุญาตไม่นั่งแล้วกัน เออสีมันเหมือนยังหนืดๆอยู่เลย โอเคอันนี้คือปืน อันนี้คือ ตอร์ปิโด ระเบิด อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องต่างๆนี่มีปืนอีกแล้ว เนี่ยเห็นป่ะ อันนี้เป็นชูชีพ นี่อันนี้ลงไปข้างล่างได้เฮ้ยห้องน้ำ พี่กลัวที่แคบ เขามีไฟให้นะคะอ๋อไม่ได้มีไฟแต่ว่ามันเป็นมันเป็นแสงธรรมชาติ ข้างล่างนี้เป็นที่นอนอ๋อก็ตรงแค่ตรงนี้ มีที่นอนมีโต๊ะกินข้าวเป็นห้องพัก ตรงนี้เป็นห้องพักค่ะ เฮ้มีที่ใส่เสื้อผ้าให้มีตู้ มีพัดลม ก็ไม่อึดอัดนะคะดูได้สบายไป อันนี้เป็นห้องพักตรงนี้ก็มีทางลงไปอีกแต่ว่าน่าจะเป็นใต้ท้องเรือนะคะ ซึ่ง เรา ไม่ต้องสงสัยมากก็ได้ เรารู้เท่าที่ เท่าที่ปลอดภัย โอ๊ย โอ๊ย
อะไรอ่ะ
แรงด้วยอ่ะเมื่อกี้เปาถ่ายทันใช่ไหมเปาถ่ายทันใช่ไหม อย่างน้อยพี่ก็ได้คอนเทนต์ โอ้ย โอ้ นี่ โอ้ย ยังกลัวอยู่ เฮ้ยมาดูเงามาดูเงา แบงค์เห็นเงาพี่ไหม
จริงๆเราก็เป็นคู่รักยืนบนนี้ได้แต่ก็ต้องยืนด้วยความเคารพนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเรือจริงที่ท่านประทับมาจริงชื่อเรือจริงๆก็คือเรือหลวงชุมพรก็เราก็มาด้วยความรัก ไม่ใช่แค่เรารักแต่ว่าเราก็รักท่านเหมือนที่ท่านรักเราเหมือนที่ท่านรักประเทศเราก็รักประเทศของเราเช่นกัน แต่ครับ หลังสวนสิบสามกองพิทักษ์ยี่สิบแปด ที่นี่ต้องบอกว่า แหมผมว่าหลายๆคนไม่รู้จักหรอกใช่ครับผมก็ไม่รู้จัก ประเด็นที่มาเพราะว่ามีความน่าสนใจอยู่ สองสาม ประเด็นที่ผมชอบครับ เรามากลางวันครับจะเห็นได้ว่าท้องทะเลเงียบสงบมีหาดยาวที่กว้าง แล้วก็ ธรรมชาติ ผมถือว่ายังดีอยู่มากเลย อันนี้เป็นแมวทะเลแหละครับ สงบจนเรียกได้ว่าแทบจะมองหาคนมาเที่ยวไม่ได้เลยครับ ที่สำคัญคือ เราได้เห็นวิถีของ ชาวประมงที่นี่ครับ ผมว่าภาพทะเลใสๆแบบนี้คงยังหาดูได้ยากนะครับ ใกล้ๆกรุงเทพผมเชื่อว่าคงไม่เห็นแล้วแหละ ปากน้ำหลังสวนยังมีสถานที่สำคัญ นั่นคือศาลเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่นี่เราสามารถมาสักการะบูชาท่านได้ครับ เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่คนจะแวะเวียนกันมาเสมอ กลางวันดูจะคนน้อยนะครับ เราก็เลยหลบมุมครับไปหาอะไรกินกันก่อน ที่นี่ครับ ร้านณสวนหลังบ้าน โอ้เขาบอกว่ามีอะไรอร่อยอร่อยมากมายหลายแบบ อะไรล่ะที่มันมีมากมายหลายแบบ เข้าไปดูกันดีกว่าครับ อ่ะมีอะไรบ้างดูอยู่นี่ว่าอันนี้ผักบุ้งเนาะ
ผักบุ้งค่ะแล้วก็ผักกูด
ครับ กูด
อาจาด
อืม
ผักเสี้ยนดอง
โอ้ทางใต้ก็มีผักเสี้ยนกันเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้
อืม
ผักกาดดอง
ผักดอง
แล้วก็หัวโตค่ะหนอถั่วค่ะ
หัวโตเหมือนตรงก็หัวโตเลยนะแต่เป็นดองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันจะเปรี้ยวๆไหม
ใช่ค่ะ
ดองอันนี้ดองอันนี้ไม่ได้ดองใช่ไหมอันนี้แค่อาจารย์
อันนี้จะดองก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้มาผสม
กระจัด
น้ำตาลใช่ไหมครับ
ตอน
นี่หกอย่างกินกับขนมจีนนะ
ใช่ค่ะ
นั่นเนี่ยนะ
อันนี้ก็เป็นของทานเล่นเป็นของหวานนะคะ
มะม่วงเบา
ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ให้กินเล่นที่โต๊ะได้เลย
ล้างปากเฉยๆกินข้าวแล้วก็กินหวานตามทีหลังอะค่ะ
ล้างปาก มีมะมะม่วงไอ้ยชมพู่
ชม
ชมพู่เลยนะ
ชมพู่ค่ะชมพู่พลาสติกอะค่ะ
สตอเทศไหมค่ะใช่ค่ะเป็นฝักใบสตอเทศอะค่ะ
เหรอ อื
ค่ะ
ม
แล้วแล้วอันนี้จะเป็นผักชีลาว
อ่าชีลาว
ค่ะอันนี้ก็จะปลูกเอง
โอ้ปลูกเองด้วย
กุหลาบก็ริมรั้วปลูกเองเหมือนกันค่ะใช่ค่ะอัญชันก็ริมรั้ว
นี่กุหลาบนะฮะอัญชันกินได้หมด
อุ้ยอุ้ยมีเลือดด้วยมีตับด้วยอาร์ตมีตับด้วย
อืมเอาไงดีอืม ตับไปแล้ว ว้าววันแรกที่เรามาถึงเนี่ยปุ๊บชุมพรปุ๊บเราขับรถมาเนี่ยประมาณร้อยกว่าโล
ครับ
เขาบอกถึงสุราษฎร์แต่ว่าที่เนี่ยประมาณสักเจ็ดสิบกว่าโลเจ็ดสิบกว่าโลแล้วก็แวะกินข้าวสองที่กินที่ร้านแรกร้านพี่น้อยอร่อยมากร้านที่สองนี่ละสวนอะไรนะสวนหลังบ้าน
ส่วนหลังบ้าน
ส่วนหลังบ้าน
นะสวนหลังบ้านเอออาหารเป็นไง
อาอาหารรสชาติกลมกล่อมค่ะกินง่าย
อืม
อ่าก็คือเหมาะสำหรับคนที่อ่าไม่ได้ชอบรสจัดจนเกินไปนักก็คือชอบรสกลมกล่อมนวลๆ
ครับ
อืม
ไม่เผ็ดมาก
อะไรอย่างเงี้ย ไม่เผ็ดมากเพราะว่ามีทีมงานเราหลายคนที่กินเผ็ดไม่ได้
เออผมก็ชอบ ไม่ถ้าเกิดผู้ใหญ่มากๆบางที กินเผ็ดมากไม่ได้ด้วยก็จะดีมากมาเป็นครอบครัวก็จะเหมาะ
ใช่ ค่ะ
อาหาร แล้วก็ทำน้ำยาหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นน้ำยาปูน้ำยากุ้ง น้ำยาปลาหมึก น้ำยาอะไรเงี้ย
มีแกงไก่แกงเนื้อแล้วก็น้ำพริก
เขียวหวาน อ่ะ
แล้วก็ไตปลา
แล้วก็ไตปลาโอ้สุดยอดเลยยากแล้วผักผมชอบว่า
ไตปลา
อร่อย
ผักเสี้ยนดอง
เชฟเบนชอบอะไรจ๊ะ
อ๋อหมูทอด
เชฟเบน
เดี๋ยวก่อนนะปกติเรารู้จักเชฟอาร์ตเชฟอาร์ตเนี่ย
เชฟ
เชฟอาร์ตมาทุกเทปเลย
มาหลายเทปแล้วใช่
มาตลอดช่วยช่วยกันมาจริงๆนะตั้งแต่เทปแรกๆครับมีมีเชฟเน่แล้วก็มาเชฟอาร์ตวันนี้เรามีพิเศษมา
อ่าเรามี
อืมใช่แล้วครับเชฟเบนคนนี้แหละครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นแขกพิเศษประจำรายการนอกแผนที่ของเราครับ
อันเชฟ
เชฟเบนเนี่ยถือว่าเป็นเชฟในร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์จากประเทศเยอรมนีนะครับแต่เขาเป็นคนไทยนะครับแต่ว่าเขามีชีวิตอยู่ที่นู่นครับเขาเป็นน้องของตากล้องของเราครับเชฟแบงค์ <laughs> ครับแต่ที่แน่ๆคือวันนี้เขามีภารกิจสำคัญ มาดูกันต่อไปแล้วกันว่าเชฟเบนจะมีบทบาทอะไรในชุมพรของเราบ้าง ที่ปากน้ำหลังสวนเขาว่ากันว่าช่วงกลางวันเป็นช่วงของธรรมชาติล้วนๆ แต่ว่าช่วงกลางคืนเป็นช่วงของผู้คนล้วนๆเช่นเดียวกันครับ และเราก็ขอย้อนกลับมาปากน้ำหลังสวนในเวอร์ชั่นกลางคืนกันดูอีกครั้งครับเพราะทราบมาว่าที่นี่กำลังมีอีเวนท์ที่น่าสนใจน่าเดินน่ามาชมกันว่าบรรยากาศจะแตกต่างกับกลางวันขนาดไหน เทศกาลอาหารปิ้งย่างหลังสวนโหต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของเราครับเพราะว่าเขาจัดเป็นครั้งแรก แล้วเราก็ไปถึงวันแรกพอดีเหมือนกันด้วยความบังเอิญนะครับทำให้เราได้เห็นชีวิต ที่เต็มไปด้วยของกินอร่อยอร่อยมากมายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นของทะเลหรือว่าของอร่อยอร่อยหนาที่เราเห็นได้ตามท้องตลาด ขนมจาก ผมเชื่อว่าเด็กสมัยนี้อาจจะหากินลำบากแล้วนะ ประเด็นที่สำคัญคือผู้คนครับ มาอยู่รวมกันอยู่ที่นี่มากมายครับจะเห็นได้ว่า เต็มหาดเลย